ทางตำรวจดู
เห็นบอกว่าตีเนียนเป็นผู้เสียหายอันนี้ก็เลยอยากจะชี้แจงอะค่ะว่าไม่เคยตีเนียนเป็นผู้เสียหายเลยทุกวันนี้ยังไม่ได้แจ้งความเลย
โอ้ครับ ครับผมไม่ครับถ้าไม่ตีเนียนก็ดีครับผมแต่ว่าเป็นผู้ต้องหาร่วมกับเราก็ดีเหมือนกันก็เป็นบิ๊กผู้ต้องหายี่สิบ
ค่ะ ได้ค่ะ อย่าลืมอย่าลืมรวมแม่ทีมขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับผม ได้ครับได้ครับได้
เรื่องนึงอะค่ะที่ที่ค่อนข้างติดใจเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานคุณทนายมีการพูดถึงตัวแทนท่านหนึ่งเหมือนกับพิธีกรนะคะถามถึงตัวแทนท่านหนึ่งว่าแล้วคนนี้เกี่ยวข้องไหมแต่ว่าคุณทนายบอกว่าคนนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาเลิกทำมานานแล้ว
ครับ ครับ
หมายถึงคุณพลอย
โอ้ยหนูไม่ได้พูด
ครับ
อ่าหมายถึงคุณพลอยแฟนคุณกัน
เพราะว่าเพราะว่าคุณทนายแกบอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะเขาเลิกทำมานานแล้วตรงนี้หนูขอความเป็นธรรมได้ไหมคะว่าทั้งห้าท่านที่พูดเนี่ยก็เลิกทำมานานแล้วเหมือนกัน
อ่า อ่ะโอเคคุณทนายจะตอบยังไงล่ะครับ
ก็ผมผมจะบอกว่างี้แล้วกันพี่ ตัวผู้ผู้คนที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัทดิไอคอนเนี่ยก็เป็นตัวตัวคนที่มาแจ้งความและอ้างว่าเสียหายตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองหกสามมาเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วอย่างตัวอย่างอย่างอย่างตาลเองอย่างเงี้ยค่ะคุณทนาย
เพราะงั้นผมก็ต้องว่า ครับ
ก็ตาลไม่ได้มีการไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายไม่เคยไปลงชื่อเพื่อขอรับเยียวยาแล้วก็ไม่เคยออกตัวเป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยค่ะเห็นคุณทนายบอกว่ามาตีเนียนเป็นผู้เสียหายอันเนี้ยยังไงชี้แจงนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ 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 เออผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่กับผู้เสียหาย ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กันคุณตาลคุณตาลมีสมาชิกอยู่ข้างในหกร้อยสองร้อยสิบห้าคนเนาะ
อืม ได้ ใช่ใช่แต่ว่าคือประเด็นคือบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อยสิบห้าคนเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเราตรวจสอบกันจากระบบได้เลย
ได้เลยยินดีค่ะแต่บอกว่าเห็นบอกว่าตีเนียนเป็นผู้เสียหายอันนี้ก็เลยอยากจะชี้แจงอะค่ะว่าไม่เคยตีเนียนเป็นผู้เสียหายเลยทุกวันนี้ยังไม่ได้แจ้งความเลย
แล้วเราไปโชว์กับทางตำรวจดู โอ้ครับ ครับผมไม่ครับถ้าไม่ตีเนียนก็ดีครับผมแต่ว่าเป็นผู้ต้องหาร่วมกับเราก็ดีเหมือนกันก็เป็นบิ๊กผู้ต้องหายี่สิบครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ อย่าลืมอย่าลืมรวมแม่ทีมขึ้นไปด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าฮะ
ได้ครับ
คุณแต่ถ้าเกิดกลับไปในเรื่องของคุณพลอยเองเนี่ยคุณพลอยมีสมาชิกกี่คนครับ
อันนี้ไม่ทราบพี่ของคุณพลอยผมไม่ทราบผมผมพูดไม่ได้พี่พี่มาถามอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อแต่ว่าก็ก็ก็มีแต่ว่าของคุณลูกตาลเนี่ยสองหกห้าของพี่กบหนึ่งห้าสอง แต่ว่าของคุณพลอยเนี่ยไม่ทราบ
ใช่ครับ
ยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ไม่ทราบ ถึงทราบก็บอกไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เป้าหมายผม
อ๋อไม่ใช่เป้าหมาย
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ